รวมสมาร์ทโฟน Android ที่ใช้ ห้าจี ได้นะครับ แต่ไอรวบรวมมาจากหลากหลายแบรนด์เลยนะครับผม จะมีรุ่นไหนที่ใช้ได้บ้าง เดี๋ยววันนี้มาฟังกันนะครับ ก็หลังจากที่ ตี๋ ice นะครับทำคลิปเกี่ยวกับว่า iPhone รุ่นไหนเนี่ยที่ใช้ ห้าจี ได้บ้างนะครับ ก็มีคนคอมเมนต์ขอมานะครับว่าพี่รวบรวมของ Android บ้างสิต้องบอกเลยว่าโอ้โหเยอะ มากๆเลยนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยถ้าใครฟังคลิปนี้จบนะครับและรู้สึกว่าเอ้ยยังมีรุ่นนั้นรุ่นนี้เพิ่มเติมนะครับยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันมานิดนึงแล้วกันนะครับให้ตี๋ ice แล้วก็ให้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับจะได้รู้ว่ามีรุ่นไหนเนี่ยเพิ่มเติมที่ใช้ ห้าจี ได้อีกนะครับผมยังไงก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญเลยนะฮะอย่าลืมกด subscribe ให้กับ channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มีกำลังใจในการมาทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะสำหรับสมาร์ทโฟน Android แบรนด์แรกนะครับที่จะพูดถึงเกี่ยวกับ ห้าจี ตรงนี้นะ ซึ่งทางอาตี๋รีวิวนะครับก็ได้รีวิวสมาร์ทโฟนจากแบรนด์นี้เนี่ยมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ Samsung นะครับผมอ่ะโดย Samsung รุ่นแรกนะครับที่ใช้ ห้าจี ไม่ใช่รุ่นแรกสิ Samsung รุ่นล่าสุดนะครับที่ใช้ ห้าจี ได้นะครับผมก็เปิดตัวมาประมาณปลายปี สองพันยี่สิบ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ นะครับ ก็ทั้งตระกูลเลยนะครับ ทั้ง Note ยี่สิบ กับ Note ยี่สิบ Ultra สอง ตัวนี้รองรับ ห้าจี เรียบร้อยแล้วนะครับ และยังสามารถใช้ ห้าจี ในไทยได้ด้วยนะครับ โดยราคาเริ่มต้นของตัว Note ยี่สิบ นะครับ จะอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะ เออ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังๆจากนี้เนี่ยราคามันจะลดลงไปขนาดไหนนะครับส่วนของ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะอ่ะส่วนรุ่นถัดมาในแบรนด์ของ Samsung นะครับ ตัวนี้เป็นมือถือที่เรียกได้ว่าเออเหมือนมีการปฏิวัติวงการสมาร์ทโฟนเลยนะครับ มันจะกลายเป็นสมาร์ทโฟนกึ่งแท็บเล็ตนะฮะ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Z Fold สอง นะครับผม ตัวนี้ก็รองรับ ห้าจี เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งอาตี๋รีวิวก็ได้รีวิวแล้วนะครับ มีคลิปย้อนกลับไปดูได้นะฮะ โดยราคาตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อาจจะดูว่าแพงหน่อยเพราะว่ามันเป็นแบบสองจอแล้วก็ดูมีพรีเมียมพรีเมียมนิดนึงนะครับ แล้วรุ่นถัดมาก็เป็นตัวท็อปนะครับผมในต้นปีของ Samsung นะในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็น ห้าจี ครั้งแรกของทาง Samsung ด้วยนะครับ ราคาก็น่าจะประมาณอยู่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็จะมีการเปิดตัวตัวเรือธงของ Samsung เนี่ยในต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เหมือนกันนะครับผมก็คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะฮะ ซึ่งแน่นอนตัวนั้นก็จะมีตัวที่สามารถรองรับ ห้าจี ได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่กำลังอัดคลิปตอนนี้นะเขายังไม่เปิดตัวนะครับ ส่วนรุ่นถัดมาใน Samsung นะครับก็ราคาจะลดลงมาอีกนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ใช่ตัวแบบ High End ตัว The Flagship นะครับทำให้ตัว ห้าจี ตัวนี้ก็มีคนเอื้อมถึงได้บ้างนะฮะก็คือ Samsung Galaxy เอ เจ็ดสิบเอ็ด ห้าจี นะครับผมอ่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวระดับกลางๆนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนในรุ่นต่อมานะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวต่อยอดและกันจากตัวของเอ่อทั้ง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ กับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ นะครับหลอมรวมนะหลอมรวมกลายไปเป็นตัวนี้นะครับก็คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ เอฟ อี ห้าจี นะครับทางอาตี๋รีวิวก็ได้รีวิวไปแล้วนะฮะเออตัวนี้ก็จะอยู่ราคาประมาณ สองหมื่น นะครับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ประมาณนี้นะฮะและอีกตัวหนึ่งของ Samsung นะครับที่ตอนนั้นออกมาถือว่าน่าจะเป็นตัวของ ห้าจี ที่น่าจะถูกที่สุดนะณตอนนั้นที่ออกเปิดตัวมานะครับก็คือ Samsung Galaxy เอ สี่สิบสอง ห้าจี นะครับซึ่งก็ทางอาตี๋รีวิวก็มีในงานเปิดตัวด้วยนะครับแล้วก็เอามารีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถไปตามดูกันได้นะจ๊ะโดยตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กับอีก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ไม่มีราคาสูงมากทำให้เอื้อมถึงมือถือ ห้าจี ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคก็มีประมาณนี้สำหรับแบรนด์ของ Samsung ยังไงถ้าแบรนด์ Samsung เนี่ยมีรุ่นไหนเพิ่มเติมนะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะส่วนแบรนด์ถัดมานะครับก็เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องของ กล้องโหดเหมือนกันนะก็คือหัวเว่ยนะครับหัวเว่ยเนี่ยเขาโคกับทางไลกานะเรื่องเรื่องกล้องเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับโดยสมาร์ทโฟนจากแบรนด์หัวเว่ยนะครับที่สามารถใช้ ห้าจี ได้นะรุ่นที่ตี๋ไอเพิ่งได้มาแล้วก็ใช้รีวิวไปล่าสุดเลยนะครับก็คือ Huawei Mate สี่สิบ Pro ห้าจี นะครับอ่าตัวนี้แน่นอนเป็นตัวท็อปปลายปีของทางหัวเว่ยเขานะครับราคาของตัว Huawei Mate สี่สิบ Pro ห้าจี ตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนรุ่นถัดมานะครับรองจากตัวของ Mate สี่สิบ Pro ก็คือเป็นตัวท็อปของต้นปีของทางหัวเว่ยเหมือนกัน หัวเว่ยตระกูล พี สี่สิบ ทั้งหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พี สี่สิบ พี สี่สิบ Pro พี สี่สิบ Pro Plus นะครับตัวนี้เนี่ยสามตัวนี้รองรับ ห้าจี หมดเลยนะครับผมก็จะมีราคาไล่ไปตั้งแต่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทจนถึง สี่หมื่น กับอีก เก้าร้อย บาทนะครับผมอันนี้ทั้งตระกูล P เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับและอีกหนึ่งตัวจากทางหัวเว่ยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงนวัตกรรมเรื่องของสมาร์ทโฟนเหมือนกันนะครับก็คือหัวเว่ย Mate เอ็กซ์ เอส นะครับผมเป็นมือถือกึ่งๆแท็บเล็ตคล้ายๆตัว Samsung Galaxy Z Fold สอง นะครับผมที่มันกางออกมาแล้วจะเป็นหน้าจอใหญ่ๆเริ่มเทิมเริ่มเทิมนะครับตัวนี้ก็รองรับ ห้าจี นะฮะแต่ราคาเนี่ยฟังดีๆนะครับอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห ราคาถือว่าสูงเหมือนกันนะด้วยเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็น่าจะสมกับราคาตรงนี้ไปแล้วล่ะ ส่วนรุ่นถัดมานะครับถอยไปรุ่นเก่าไปอีกนิดนึงก็คือตัวของ Huawei Mate สามสิบ Pro ห้าจี อ่าตัวนี้ก็สามารถใช้ ห้าจี ได้นะครับราคาอยู่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะประมาณนั้นนะครับผมฟังตัวท็อปท็อปโหดๆของหัวเว่ยไปแล้วนะครับจริงๆเขาก็มีสเปคระดับกลางที่ให้ ห้าจี มาเหมือนกันนะก็คือตัวของ Huawei Nova เจ็ด ห้าจี นะครับนะราคาไม่ได้สูงมากนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ และอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นตัวรุ่นน้องของตัวเมื่อกี้เลยนะครับ คือ Huawei Nova เจ็ด เอส อี นะครับผม ห้าจี ด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถใช้ ห้าจี ได้ แล้วก็ราคาเนี่ยอาจจะเบากว่าตัวเมื่อกี้ด้วยนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแบรนด์หัวเว่ยนะฮะ มากันที่ Oppo กันบ้างนะครับผม แบรนด์ของ Oppo ก็รุ่นแรกเลยคือ Oppo Find X Pro ห้าจี นะครับ โดยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปแหละ ราคาเปิดมาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กับอีก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และก็รุ่นรองลงมาอย่าง Oppo Find X เฉยๆนะ แล้วก็มี ห้าจี ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็รองรับเหมือนกันนะครับ ราคาก็จะเบาและก็ถัดลงมาจากตัว Pro เมื่อกี้นิดนึงนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับ Oppo เนี่ยมีเพิ่มเติมอะไรยังไงนะ คอมเมนต์มาให้จ๋าฟังนิดนึงแล้วกันนะฮะ มาถัดมาจาก Oppo นะครับ มาที่แบรนด์ vivo กันบ้างนะครับผม นั่นก็คือ vivo Nex สาม ห้าจี นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะ น่าจะเป็นตัวท็อป ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ และรุ่นถัดมาของ vivo นะครับ ก็คือ vivo เอ็กซ์ ห้า Pro ห้าจี ราคานะครับก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งของ vivo ที่ใช้ ห้าจี ได้นะครับ คือ vivo วี ยี่สิบ Pro ห้าจี อ่า อันนี้ราคาก็จะสามารถเอื้อมถึงได้ลงมาประมาณหมื่นกลางๆนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับ vivo นะมากันที่แบรนด์ถัดมานะครับ คือแบรนด์ Realme นะครับผมอ่า Realme ตัวนี้ก็มีตัว ห้าจี ที่ใช้ได้นะครับ รุ่นแรกนั่นก็คือ Realme เอ็กซ์ ห้าสิบ Pro นะครับ ชื่ออาจจะคล้ายๆกับตัวของ vivo เอ็กซ์ ห้าสิบ Pro เมื่อกี้เหมือนกันนะ อย่าจำสลับกันนะครับผม โดยตัวของ Realme เอ็กซ์ ห้าสิบ Pro ตัวนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวท็อปของทางตัวของ Realme เขา และรุ่นรองลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็คือตัวของ Realme เอ็กซ์ ห้าสิบ เฉยๆ ราคาก็จะเบาลงมาอีกสต็อกหนึ่งก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน กับอีก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีส่วนราคาย่อมเยาของ Realme ด้วยนะครับ ก็คือ Realme เจ็ด ห้าจี นะ ตัวนี้ราคาย่อมเยาย่อมเยามากนะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มากันที่แบรนด์ถัดมานะครับ แบรนด์ตัวนี้ก็คือแบรนด์ OnePlus นะครับผม OnePlus ตัวนี้นะครับก็เริ่มออกมาหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับผมจากเดิมเนี่ยที่มักจะออกมารุ่นปีละรุ่นปีละรุ่นอะไรแบบนี้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบ ก็ออกกันมาหลายรุ่นเหมือนกันนะครับผม ซึ่งก็ใช้ ห้าจี กันได้เยอะเลย ก็คือตัวของ OnePlus แปด ที โดยราคานะครับเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน กับอีก เก้าร้อย บาท ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นตัวสูงกว่าแล้วก็ท็อปกว่าตัว แปด ที เมื่อกี้อีกนะครับคือ OnePlus แปด Pro นะครับผมซึ่งตัวนี้แน่นอนเป็นตัวเขาเรียกว่า Super Flagship เลยนะครับผมของทาง OnePlus นะครับที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบ นะฮะราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นอกจากตัว top top ตัว flagship ตัว super flagship นะครับเขาก็ยังมาเจาะตลาดนะครับในกลุ่มของมือถือระดับกลางกันด้วยนะครับ เปิดมาเป็น OnePlus Nord นะครับผม OnePlus Nord ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนในระดับกลางๆของ OnePlus ตัวแรกๆเลยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถใช้ ห้าจี ได้นะครับ นอกจาก OnePlus Nord ไม่พอนะครับ เขายังมาเจาะตลาดที่ต่ำกว่าหมื่นด้วยนะครับ โดยการเปิดตัวของ OnePlus Nord เอ็น สิบ ห้าจี ซึ่งใช้ ห้าจี ได้นะครับ ในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนแบรนด์ถัดมานะครับผมก็เป็นแบรนด์ที่ถือว่าเป็นที่น่าจับตามองเหมือนกันในเรื่องของสเปค หรือว่าเรื่องของราคาความคุ้มค่านะครับ นั่นก็คือแบรนด์ Poco หรือ Poco Phone นะครับผมโดยตรงนี้เนี่ยตัวที่ใช้ ห้าจี ของ Poco หรือ Poco นะครับมีอยู่รุ่นหนึ่งคือ Poco เอฟ สอง Pro นะครับผมตัวนี้ก็เรียกได้ว่าอยู่ใน tier สูงๆเหมือนกันนะ แต่ราคาอยู่ราคาที่คุ้มค่าเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอ่าส่วนแบรนด์ถัดมานะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสายเขาเรียกว่าอะไรไงสมาร์ทโฟน gaming หรือเปล่านะครับ ก็คือแบรนด์ Lenovo นะครับผมก็มีรุ่นที่ชื่อว่า Legion Phone Duel หรือเปล่านะอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับผมนะตัวนี้เขาก็เป็นสมาร์ทโฟนสำหรับ gaming นะครับ แล้วก็รองรับ ห้าจี ด้วย ราคาก็อยู่ใน tier ประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ถ้าใครเป็นสาย gaming นะ น่าจะชอบน่าจะสนใจนะครับ และอีกแบรนด์หนึ่งที่สาย gaming เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ ASUS นะครับผม ซึ่งตัวที่ใช้ ห้าจี ได้นะครับ ก็ชื่อรุ่นว่า ASUS อาร์ โอ จี Phone สาม อ่านี่ก็เป็นสายเกมเหมือนกัน ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นราคาเริ่มต้นนะ ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ทำมือถือ ห้าจี ออกมาเรียกได้ว่าน่าจะสะเทือนวงการมือถือเหมือนกันเลยนั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Xiaomi นะครับผมโอ้ก็มีมือถือที่รองรับ ห้าจี แล้วก็มีราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เรื่องของสเปคที่คุ้มสุดๆไปอีกนะครับผมโดยรุ่นที่ใช้ ห้าจี ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่เอามาเป็นรุ่นที่เขามีขายในประเทศไทยนะ ก็คือ Xiaomi Mi สิบ ที Pro ห้าจี แล้วก็มี สิบ ที ด้วยนะฮะ โดย สอง รุ่นนี้ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าแล้วก็ดูสเปคแล้วคือคุ้มค่าสุดๆนะฮะ โดยมี สิบ ที Pro ห้าจี นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะ ส่วนมี สิบ ที เฉยๆเนี่ยราคาก็จะลงลงมาเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กับอีก เก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็เป็น ห้าจี จากทาง Xiaomi นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีรุ่นไหนเพิ่มเติมอีกนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกตี๋ ice ให้นิดนึงแล้วกันนะครับ และนอกจากนี้นะครับยังมีอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่เขาก็มาทำมือถือ ห้าจี ด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Motorola นะครับ หลายคนอาจจะคุ้นหูบ้างหรือไม่คุ้นหูบ้างนะครับ เพราะว่า Motorola ก็เป็นมือถือที่มีชื่อเสียงเมื่อมานานมาแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็กลับมา เริ่มทำมือถือกันอีกครั้งนะครับผมอย่างรุ่นที่ชื่อว่า Motorola Razr ห้า จี นะครับผมตัวนี้ก็เป็นมือถือแบบพับได้นะครับผมที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะฮะราคาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอาจจะดูสูงไปเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นมือถือพับได้แล้วก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนเนี่ยก็ยังคงเป็นเทคโนโลยีที่ยังใหม่อยู่นะครับราคาก็เลยสูงอยู่นะและอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าจากราคาสูงเป็น สี่หมื่น เนี่ยตกลงมาเป็นราคาที่หลายๆคนนะครับก็จะสามารถเอื้อมถึงได้นะฮะนั่นคือ Motorola จี ห้า จี Plus นะครับผมอ่าซึ่งราคามันจะย่อมเยาขนาดไหนนะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็รวบรวมมาประมาณนี้นะครับกับมือถือหลากหลายแบรนด์ที่ใช้
Oh my goodness.
ห้า จี ได้นะฮะย้ำอีกทีหนึ่งว่าถ้าใครรู้ว่ามีแบรนด์ไหนเพิ่มเติมอะไรยังไงนะครับมาคอมเมนต์ให้นิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็จะได้รู้ว่ามีรุ่นเพิ่มเติมจากที่จะไอรวบรวมมาอีกนะครับผมอ่ะก็ถือว่าเทคโนโลยี ห้า จี ตอนนี้ก็เข้ามาในไทยถือว่ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งถ้าดูจากราคามือถือที่รองรับ ห้า จี ตอนนี้เนี่ยอาจจะดูว่าบางทีมันก็ยังสูงอยู่นะครับแต่ก็เริ่มแล้วนะเริ่มมีมือถือที่ราคาย่อมเยาแล้วก็รองรับ ห้า จี มาแล้วนะครับและในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คิดว่ามือถือที่รองรับ ห้า จี เนี่ยราคาก็จะลดลงไปเรื่อยๆอีกนะครับทำให้เราเอื้อมถึง ห้า จี มากยิ่งขึ้นแล้วก็ถ้าใครได้ใช้งานและคิดว่าจะได้ใช้งาน ห้า จี แน่นอนก็ลองมองมือถือรุ่นที่ตี๋โอรวบรวมมาดูก็ได้นะครับมีรุ่นไหนที่เราถูกใจแล้วก็อยากจะใช้ ห้า จี ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้อยากจะให้เพื่อนๆนะช่วยกันแชร์ไปด้วยนะครับเผื่อมีใครที่กำลังเล็งมือถือ ห้า จี อยู่แล้วอาจจะไม่ได้มองไปทาง iPhone หรือว่าอยากจะมาดูทางของฝั่ง Android บ้างนะตี๋โอก็รวบรวมมาแล้วนะครับฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะครับให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ตี๋โอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ